บรรยากาศนะคะ โรงแรม ก็จะเป็นมองออกไปก็เป็นทะเลเลยนะคะ ตรงเคาน์เตอร์เช็คอิน เดี๋ยวเรามาเช็คอินก่อน วันนี้น้ำทะเลสวยมาก เขาให้เช็คอินตอนบ่ายสองนะคะ เรามี voucher เปลี่ยนที่นอนนะคะ เปลี่ยนที่นอน โซนนี้ก็สวยมาก เดี๋ยวลงมาถ่ายรูปตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็มีแขกมาพักเป็นกลุ่มเชียร์ สวยงามค่ะ ข้างล่างก็จะมีเป็นสระว่ายน้ำ เราลงมาว่ายน้ำได้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะร้อนนิดนึง สวย
เมื่อเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะนั่งรถกอล์ฟแบบนี้เลย ขับไปตามทางเดินนะคะ จะไปส่งเราที่ห้องพักค่ะ นั่งกันมาสี่คน เดี๋ยวไปดูห้องพักกันนะคะห้องพักตกแต่งได้น่ารัก แล้วก็บรรยากาศดูอบอุ่นมากเลยนะคะ เหมาะกับการมาพักผ่อนมากๆ วิวที่หน้าต่างก็จะเห็นเป็นสวนแล้วก็เป็นทะเลค่ะ ห้องนอนเชื่อมกับห้องน้ำจะทะลุหากันเข้าได้สองทาง โทนสีห้องอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆดูน่ารักมากเลยค่ะ ด้วยเป็นห้องที่แนวกว้างแล้วก็เพดานสูงทำให้รู้สึกไม่อึดอัด อ่างอ่างอาบน้ำสามารถแช่แล้วก็มองไปวิวทะเลได้
ห้องน้ำทะลุ
ห้องน้ำก็จะเป็นทรงยาวนะคะ ที่ทุกคนเห็นเป็นทางเดินด้านซ้ายมือจะเป็นวิลล่า บ้านพักแบบวิลล่าจะมองเห็นเป็นวิวทะเลทุกหลังเลยค่ะ วันนี้น้ำทะเลสีสวยมาก มุ่งหน้าเดินทางต่อไป เส้นนี้ก็จะเป็นทางไปสระว่ายน้ำ แล้วก็ทะเลนั่นเองค่ะ จะเป็นหาด
ใหญ่มาก
ซึ่งวันนี้แดดดีมาก น้ำทะเลกับแสงแดดกระทบกันสวยมาก เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะ สระว่ายน้ำมีหลายจุดเลย จุดด้านล่างที่เราจะไปจะอยู่ติดกับหาดนะคะ มีเก้าอี้ชายหาดบริการพร้อมกับผ้าขนหนู พนักงานน่ารักมากคอยตามเสิร์ฟน้ำตลอดเลยนะคะ ทุกจุด น้ำทะเลเป็นสีฟ้า น้ำในสระก็สีฟ้า สวยงามถ่ายรูปออกมาสวยมากๆเลยค่ะ จะมีจุดพักผ่อนแล้วก็จุดให้ถ่ายรูปสวยๆเก็บเป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักหลายมุมเลยค่ะ ใครที่มาเที่ยวเนี่ยอย่าลืมเตรียมชุดว่ายน้ำหลายๆชุดมาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ สระว่ายน้ำด้านบนจะมีสไลเดอร์ ให้เด็กๆเล่นน้ำ จะอยู่ติดกับสระใหญ่ของผู้ใหญ่แล้วก็ร้านอาหารนะคะ สระเด็กกับสระผู้ใหญ่ด้านบนจะอยู่ติดกันเลย มีมุมสำหรับเด็กๆ นี่ก็คือสไลเดอร์ แอบมาเล่นของเด็กๆ มีมุมพักผ่อนหลายจุดเลยค่ะ วันนี้เราก็มาเที่ยวกันหลายคนเลย นัดเพื่อนๆมาถ่ายรูปเล่นกันนะคะ เนื่องจากเราอยู่สมุยอยู่แล้ว เราแค่เปลี่ยนบรรยากาศมานอนโรงแรม มาถ่ายรูปพักผ่อนกันค่ะ อาหารของทางโรงแรมนะคะ เป็นเครื่องดื่ม มีเมนูที่หลากหลายรสชาติอร่อยมากค่ะ ทุกคนสามารถมาลองทานกันได้นะคะ บรรยากาศร้านอาหารนะคะ ยามค่ำคืน วันนี้พระจันทร์สวยมาก ก็จะอยู่ติดกับสระว่ายน้ำ พักผ่อนเสร็จแล้วเราก็ไปชมล็อบบี้ยามกลางคืนกันค่ะ ก็จะตกแต่งด้วยไฟสีต่างๆ อารมณ์ประมาณเหมือนอยู่อวกาศ โลกอนาคตอะไรประมาณนี้ เก๋ดีค่ะ
ไปเร็วเวอร์ จะมามาใต้ก่อน ดูไม่ได้นะ
มุมนี้จะเป็นมุมยอดนิยมที่ถ่ายรูปสวยมากเลยนะคะ จะเห็นเป็นน้ำเป็นชั้นเป็นชั้นของสระว่ายน้ำอะค่ะ กลางคืนก็จะเปิดไฟสว่างแบบนี้
เอาตรงนี้
โซน reception นะคะ ล็อบบี้ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วพักผ่อนเราก็จะกลับที่พักกันค่ะ จะมีรถกอล์ฟบริการ ส่งถึงห้องพัก ภายในโรงแรมก็กว้างขวาง มีโซน
ขอบคุณค่ะ ห้องพักเหมือนกับแบบว่าต้องมาเขาวงกตนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดู ต้องเข้ามาตรงนี้ ไปค่ะทุกคน นำสิคะ ลงค่ะ ลง ลงบันไดค่ะ ของเราอยู่ชั้นล่างอีกนะคะ อารมณ์ประมาณแบบว่า ต้องหาทางออกนะคะทุกคน เหมือนเกมอะ เมื่อกี้ก็หลง คือโครงสร้างตึกเขาเป็นประมาณเนี้ย อ่า ยังไม่ถึงนะจ๊ะ ไปอีกค่ะ อุ้ย อุ้ย ถึงแล้วไม่ใช่เหรอ สามหนึ่งหก สามหนึ่งหก ใช่ใช่ ถึงแล้ว ถึงแล้ว ไปค่ะ ถึงแล้ว ถึงของจริงค่ะ ถึงของจริง นี่ ห้องพักกลางคืนนะจ๊ะ นี่ ห้องน้ำนะจ๊ะ นี่ ห้องน้ำก็จะเป็นโซนแบบโล่งๆเลย อ่างอาบน้ำก็จะอยู่ตรงนี้ มองไปก็จะเห็นเป็นทะเลนะคะ เป็นข้างนอก นี่มันมืดแล้ว สภาพก็ประมาณเนี้ย หรือถ่ายรูปกัน แล้วก็ทะลุออกมาเลย ก็จะเป็นห้องนะคะ สวยงามค่ะ ใช่แล้วต้นไม้ต้นใหญ่นี่ ทุกคนคะ เราจะพากันมาดูห้องนะคะ ตอนที่เรามาถึงแล้วนะ นี่ กลับมาก็นี่ห้อง เป็นระเบียบเรียบร้อย จัดวางอย่างสวยงาม สีไฟโอเค พับผ้าไว้อย่างเรียบร้อยมาก ดูเป็นระเบียบ ส่วนเตียง อุ้ยเตียงยังอยู่ดีนะคะทุกคน เตียงยังอยู่ดี มาดูโซนโซฟาบ้าง อือหื อืม นี่คือสาวๆ ตอนกลางวันอย่างสวย อย่างสวยบอกเลยชุดอย่างสวยหน้าอย่างสวยดูสภาพตอนนี้นะคะทุกคนอืม ของกินของกินโอ้โห อืม ไม่ต้องพูดเยอะ ไม่ต้องพูดเยอะให้ภาพมันบรรยายเองอืม ดูไว้นะตอนนี้ตอนกลางคืนนะกับตอนกลางวันนะ อืม